สวัสดีค่ะคุณแม่นางสวัสดีค่ะ
จ้า กลับวนเวียนมาอีกแล้วเด้อ
บ่ได้พบเจอ แม่นบ่ได้เจอกันหลายงวดเลยเนาะแม่เนาะ
เออลูกค้าห้องแซวๆอยู่
บ่ สามงวดแล้วบ่
เอาก็ยังมาโทรศัพท์ข่อยตายเนาะ
โอ้ย โทรมาก็โทรบ่ติด
แม่นโทรศัพท์ตายตายคักตายแนม
เพราะว่าแบ่ง
เดี๋ยวอัน
FC ฝากมาให้หั่นเด้
เอามันเกี่ยวกันหยังคันเฮาซาดเฮาก็เบิ่งได้แม่นบ่ YouTube บ่มีเสียง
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 โทรศัพท์ลำโพงขาดบ่
แม่นมันนี่ไปหาอันไสก็บ่ได้นอกเสียจากโทรศัพท์คือกันนี่เคียงนั่นตายเอาลำโพงมาเปลี่ยนมาเนี่ยเขาว่านะนาง
เออ
อุบ่เจ้านะข่อยเสียไป200พุ่นน่ะ
บ่ดังน่ะ
เขาเอาซื่อๆน่ะเออ
เอ้าบ่ดังก็เอาเงินนำซั่นบ่สร้าง
เอาซั่นตัวพุ่นไปอยู่พุ่นบ้านสะแบงพุ่นแม่ให้ฝากประตูเดชแล้วไปเฮ็ดน่ะ
เอ้าบ่เป็นหยังถูกงวดนี้ล่ะ
อืม
เดี๋ยวสิซื้อโทรศัพท์มาให้เดี๋ยว FC ได้ยินนี่ถ้ามีโทรศัพท์มาห่างแล้วก็สิฝากมาให้คุณแม่นางอยู่
<laughs> ฝากห่างๆนะมาเนาะ
คำนวณเรียบร้อยแล้วเลข
เออแต่ว่าบ่ทันได้นี่แหมบ่ทันได้ว่าว่าเอาตัว
บ่ เมื่อกี้คือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างแท้บ่
เข้า
เข้าคักเข้าแน่
เก้าเก้าน่ะมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
กัน แต่ว่า
เอา
มันเบิ่นล่างเนาะมัน
สูตรปลาตะเพียนยายนางพุ่นน่ะค่ะแดงจึงครึ่งอยู่ แม่นบ่แม่นสูตรปลาตะเพียนบ่
นี่อันเก่าพี่อันใหม่
อันนี้คืองวดเมื่อกี้นี้เนาะ
แม่น
อันนี้คืองวดต่อมา
แม่น
งวดวันที่16เมษา
แล้วมักตัวนี้นี่เด็กนะ
มักตัวใด เอ้าคือมักคือกันกับเซียนหน่อยแต่บัด
อ๋อ
เก้า
กันแท้บัด
แต่ว่าสิบอกให้ว่าสามตัวบ่มีนะสิให้ไปแค่สองตัวก่อนเดี๋ยวช่วงกลาง
กลางโค้งบ่
กลางโค้ง
มื้อนี้เจ้าใดแล้วนี่มันบ่กลางเนาะมื้อนี้
บ่ล่ะบ่ทันกลางเด้อ
วันที่มื้อนี้วันที่ 7
มีที่หก
บ่ทัน บ่ทันฮอด 10อยู่
เจ็ดบ่ เออเจ็ดแล้วเนาะ
เดี๋ยวหน่อย นี่คันเฮามักสองเฮาก็จับเอาตัวนี้นี่เอาจับเอาตัวนี้ตัวนี้ อันคันเฮามักสี่เฮาก็เอาตัวนี้มันได้สามคู่แล้วมันบ่
อืม
27 24 27 28
ถ้า
ตัวนี้คือ
รักสองนะบ่แม่
47จ้า แต่ว่าเขาว่าสองมาแห้งเสียดิลูกไส้ก็โทรบอกแม่ว่า
แม่นงวดเมื่อกี้ก็สองมาแห้งแล้วกัน
เบิ่งสิจับให้สองตัวเด้อค่อยหลอกเอาเด้อ
จ้ะ
แล้วแม่อันนี้ให้สอง
จ้ะเขียนเลยเดี๋ยวหนูจังสิลอกใส่กระดาษหนู
สอง
สามตัวยังบ่ให้เนาะรอวันที่10เนาะแม่เนาะ
แมน
เอาสองตัวไปเบิ่งก่อน
24 27อันนี้เรียกบ่ได้กลับเพราะว่าเฮาเบิ่งกับตัวนี้แล้วมันบ่
ค่ะ
อ้าว
แม่น อันนั้นบนหรือล่างนะแม่กำลังคำนวณนะ
บน
บนเนาะแล้วหนูจะเขียนตามเนาะ
บน <coughs> 28ยากยากตัวละแม่เดี๋ยวนี้นะอันแม่ไปอยู่วัดยากอีหลีตัวเขาเจ้าสิกลับบ้านกลับซองไป เดี๋ยวนี้เอา47
ไปเป็นแม่อุปถาก
มัน ยากแต่เจ้าของรีบาท อันนั่น นี่เด้อในวงกลมนี้ได้สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่เออ
หนึ่งสองสามสี่เอา กำลังงาม
บานนี้ หือมันสิเป็นบนบวกล่างซะสันดี93 53เดี๋ยวเขียนไว้มองใดมองนึงก็ได้ เพราะว่าสิได้เฮ็ดใหม่อยู่บ่ได้เอาจัง
บัดนี้ล่างมันว่าบัดนี้แม่
จ้าเดี๋ยวหนึ่ง
บนสี่หางล่างสี่หางบ่
จ้า เอา
มองว่าง
9 93 95
อ่ะ93
93 95 97เอาหยังใส่หันตัวหนึ่ง
91
91
มาบ่เป็นตามาบ่
91ว่ามาอยู่ดีนี่นะนี่
บ่
แต่ว่ามันนี่มันเป็น91เลย
นั่นแหละ
เบิ่งดู91มันมีบ่นี่
เลขเก้าบ่แม่มีแล้วเนาะ91ตรงๆเด้อนะวันอาทิตย์น่ะ
เออเอาก็91เอา
นั่นมาฟังหนูแล้ว
เอาอีหลีตัวเรามันก็มีอยู่ในล็อกเข้าอยู่เนาะ91 93เนาะ
แม่นแม่น91 93
หาดังมือก็เออเหรอเถอะดิผู้ให้
แต่ว่าก็มาหลักเก่าอีหลีเด้อน่ะเนาะหลักเก่ามาแฮงบัดนี้วิ่งหยังแม่มีเลขวิ่งตัวเดียวแม่นบ่
วิ่งแล้วได้ละแม่เก็บไว้อยู่ตัว โอ้ทางนี้ หลักสี่มีสี่แล้วเก้า เอ้า เขาเฮ็ดไว้ใส่มือนั่นเขาเฮ็ดหลักไว้อยู่ดิมือไอ้นั่นมานะ มันเรียนเจ็ดเจ็ดก็ย่างเด้อ
เจ็ดยังเนาะ
เจ็ดย่างอยู่เจ็ดมันสิเป็นล่างบวกบนจังซี่นะเอาเด่นเจ็ดล่าง
เด่นเจ็ด ล่างให้วิ่งเจ็ดเนาะ วิ่งเจ็ดล่าง
เขียนไว้ก่อน แต่ว่าบนนี้ ส่วนมากมันก็สิอันเก้านี่นะมันสิมาบนแม่นบ่แต่บัดนี้เฮา
เก้ายังบ่
ยัง
ยังเนาะวิ่งเก้าบ่ตอน
เก้านี่เออ
อืมนี่
แล้วตัวแม่นบ่
แล้วตัว เจ็ดก็มักอยู่งวดนี้
93
วงกลมไว้ก่อน อือนั่นล่ะมักหลายอือ
และอัน เดียว อันเจ็ดนะมีเจ็ดเก้าตัวเดียวเป็นเด่นดังนี่ฮะ
มันเป็นสูตรของแม่นางเฮ็ดตลอดบ่แม่นบ่เพราะว่าสับขาหลอก FC
แม่นมันเป็นจังซี่ล่ะ บอกว่า บอกว่าให้กลับเอาก็ยังว่าให้
ค่ะคันเด่นบ่แม่นเด่นเด้รองมันจังสิเป็นตัวเด่น
นั่นเอา
<laughs>
ปีนทาง
ค่ะ
ลู
กลับกัน
กชายโทรมาเมื่อคืนเว้าแฮงๆแน่ลูกหลานแม่บ่ได้ยินว่าซั่นลำโพงแม่ตายว่าซั่น
ค่ะ
ห้วยสิได้ฮ้องเอาพุ่นตัวนี่หาลังเที่ยว่าซั่นตะอึง
อืม
อันคันเด่นหลักสองน่ะให้แม่เด่นอัน27กับ28เด้อว่าซั่นเอามันคือตัวเดียวกันว่างหันกับตัวเดียวกันเท่าที่กับของเรานะ
บ่ ว่านั่นนี่หนูบ่ได้มาสัมภาษณ์แต่ว่าอั่นคนมีโชคมาเห็นมีเก่าๆแล้วก็กับหยังใช่ไหม
99กับ93 93 ล่าง
อืม เขาเก่าๆเนาะ
93 97เดี๋ยวล่างน่ะนั่งแม่ยิ่งไป7 67กับ8กับ89เพราะว่าเอาพ.ศ.เกิดแม่
ค่ะ ฝันบ่งวดนี้แม่ฝันบ่
บ่ได้ฝันเขาเจ้าฝันเกี่ยวงวดที่แล้วนะเขาเจ้าฝันเกี่ยวฝันว่าเขาเจ้าสร้างกับม้ามาให้เลยว่ามันสิออกพ.ศ.เกิดบ่ฮือแม่ว่าซั่นตู้อันบ้านบรรทัดผู้ไร่ขายอันเตียงน่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ก็ได้ว่าพ.ศ.เกิดแม่เท่าไหร่ไอ้เกิดได้จักปีแล้วประมาณนี้นะเราถามเราสิถืออยู่ดิแต่เราบ่ทันมาแวแม่
อืม เอ้างวดนี้แล้วเราสิถูกคือกัน โซ่ตัวเลขตัว
เอา
นี่เนาะถูกบ่ตรวจสอบด้วยแม่
มี
ตรวจสอบเรื่องนั่นล่ะ
7 4 4เออเอาแยกอย่างละ4ตัวพ่อเอาพ่อก่อนเดี๋ยวกลาง
ถูกบ่ เนาะเอาอย่างละสี่หางเนาะ
จะเอาสี่อย่างละ4หางบัดใกล้มือออกค่อยเอา3ตัวนะ
สามตัว
หอมขี้อยู่แม่ก็สิซื้อ
ให้คัดกรองอย่างดีก่อนนะแม่เนาะ
ค่อยสิซื้อลอตเตอรี่ไว้จัก4ใบนี่งวดที่มานี่
อ๋อ
มีผู้ให้ทุนมาแล้ว
ก็ดี FC ใจดีบ่
บ่แม่น FC กิ๊ก
กิ๊กโอ้
เทิงเติมเงินให้เทิงส่งเงิน
บ่ได้มาโดนมีฮอดกิ๊ก
เอากะกิ๊กผู้เก่านั่นล่ะเราก็บ่นั่นจักเที่ย้
บ่โอ ย
เว้าแฮงๆแน่เฒ่าว่าซั่นบ่แล้ว
คือบ่ทาปากสีแดงมื้อนี้
เอา
หรือว่ากิ๊กบ่ให้ทา
ล้างหน้าบ่ บ่แม่ไปอันนั้นแม่ไปเอาฟืน
บ่
แม่ก็เลยล้างหน้า
อ๋อ นี่ค่ะ เลขคุณแม่นางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะงวดเมื่อกี้แตกเก้าเก้าเนาะค่ะ นี่
ซุ
งวดนี้
่มเลขวิ่งนั่นแล้วตี
ค่ะ บนคุณแม่นางให้วิ่ง9เนาะค่ะ เม็ดเดียวเนาะค่ะ วงกลมไว้เนาะค่ะ ส่วนจับคู่2ตัวบนเนาะก็จะมีที่24 27 28 47ค่ะ แต่ว่ายังบ่เด่นให้มันมาแม่ ยังบ่วงกลมจักหางหนึ่งแน่บ่ได้บอก
บ่ ทัน เอา
นั่น
วงกลมบ่
กำลังสิได้แล้วเดิบัดนี้
<laughs> วงกลมบ่
ค่ะ
มัก24ดิ
เอาวงกลมให้หนูแหน่
นี่มัก24นี่วงแน่นางนะเออ
ค่ะ
นั่นล่ะ 24ล่างน่ะบ่ตัวใดหึคือมักหลายตัวแท้วะสิแม่สิซื้อลอตเตอรี่เบิดดินี่หางนี่นะ
ล่างเด้บัดนี้ เอา บ่
หางทางนี้นะ
ค่ะ
4ตัว4คู่นี่
บนเด่น24เม็ดเดียวค่ะ ล่างตัวนี้คุณแม่นางกำลังคิดหน้าพะวงหลังอยู่ รักพี่เสียดายน้องจักจะเอาหยังเนาะค่ะ
เอา79 ดูหนู
นั่น 79บ่มีมีแต่97
97นี่
เบิ่งนะคะท่านผู้ชมบนเด่น9ล่างเด่น7เอามาใส่กันเลย
เอามาใส่กันซื้อบวกกันเอา
นี่ ค่ะ
ไอ้พันบ่มาเนาะบ่ว่าอันเลขแม่นาง
เดี๋ยวเราก็มาเราไปธุระอยู่
เล
ล่าง
ขแม่นางน่ะหลายโพดหลายเดียวเดี๋ยวนี้กระดาษ A4
เอารถปิกอัพมาใส่
แม่หัวขวัญ
ล่างเนาะค่ะล่างให้วิ่ง7เม็ดเดียวค่ะจับคู่เนาะค่ะก็จะอยู่ที่93 95 97เนาะค่ะ
บาดนี้ตั้งใจแล้วละบาดนี้มันบ่มีเงินใช้หน่อยคันเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้เฮาบ่มีเงินใช้เลยลูกเขาก็บ่ให้เฮาแม่นบ่
91ค่ะ เด่นไปที่ 97 ค่ะ ค่ะ
ดีมื้อดีคืนดีมายืมแม่อีกตั้ง
บนเด่นเก้า เพราะว่าบ่มีเก้าจักโต
<laughs> เอาบ่มีเก้ามันก็สิคอยมีแหละแม่เนาะบาดนี้มันสิเป็นเลขสามตัว
มัน
เด่นบนเด่นบนผดไปอยู่ล่าง
พุ่นให้เก้าแล้ว เออ
แม่นค่ะ
เด่นล่างผดไปอยู่บน
มันเป็นสูตรของคุณยายนางที่เราเคยมาสัมภาษณ์เป็นจังซี่ตลอดเนาะค่ะ
ซื้อล่างบวกบนเอา
ค่ะ
สับขาหลอกกันนะยายนางคุณแม่นางเนาะสับขาหลอกดีๆเนาะ
จ้า
สับขาหลอก
เอากันแต่ว่าจั่งซี้ตัวแม่ว่าน่ะให้เอาไปพิจารณาญาณเบิ่งว่าคันของแม่นางว่ามาตัวนี้เด่นเด่นเก้านี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เด้อเก้านะ
ค่ะ ค่ะ งวดนี้อิหยังเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เล่นบ่แม่อ๋อ
แม่นแต่เจ็ดนี่ก็มาคือกันเพราะว่า
เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะงวดนี้
บัดนี้น่ะผู้ลูกค้าเฮาน่ะถ้าเพิ่นว่าเอ้าตัวนี้น่ะสุดใส่ตัวนั้นดีบ่ตัวนี้ดีบ่ของแม่นางน่ะแหม
เบิ่งหน้างามๆคุณแม่นางก่อน
จั่งซี้แหมก็แม่สิ แม่ก็ถามคือกันผู้ใดเขาเจ้าโทรมาแม่ก็ถามว่าเม็ดเดียวเอาตัวใดเห็นบ่ผู้นั้นที่ให้เฮามาสอง
ค่ะ ค่ะ
บ่มีรองน่ะ ก็บ่เข้าคือเก่า
แม่นบ่
บ่เข้า
อุ้ยของคุณแม่นางน่ะสุดยอดแล้ว
นั่นล่ะอัน
เลขวิ่งเก้าห้องสามตัวเนาะตะกี้ให้157เลขออก517ไหมคะโพดคัก
เราก็ว่าตั้งใจซะแม่เอ้ยแม่นบ่แม่ว่าสิเซาน่ะ
เอ้า ค่ะ
เซาบ่ได้
เล่าบ่ได้ดอกแม่
เซาบ่ได้เพราะว่าคันเซาไปลูกข่อยก็บ่มีกินไปอยู่วัดเพิ่นก็บ่ได้ให้กินตลอดเวลา
น้องหมาเนาะติ
บัดนี้เฮาไปเศษข้าวเศษหยังเหลือมาเฮาก็ต้มข้าวทางนี้ไว้ย้านมันบ่อิ่มบ่มีหยังหรอก
ค่ะ เอาบัดนี้
อิ่มแท้เดะบัดนี้
ตัวเลขก็ได้แล้วเนาะ
จ้า
รอสามตัวก็คือ
รอสามตัวเอากลางโค้ง
กลางโค้งวันที่10กว่าได้บ่แม่
จ้าวันที่10กว่าประมาณวัน
11ได้บ่11 12ได้บ่
11 12ประมาณนี้
เนาะประมาณนี้เนาะ ค่ะ
เดี๋ยวกลางคืนน่ะแม่บ่มีไฟรู้ไฟอันนั้นแม่รูดลงเก็บมันแตกเก็บมันเขาหายแม่อีก
เอาโซลาร์เซลล์ไปใส่ซั่นน่ะ
โซลาร์เซลล์นั่นน่ะมันปวกกินหากแม่นบ่
อ๋อมันก็เลยหลุดบ่
คอยเนิ่งๆลงมา <laughs> คอยโย่บึ้มไปซะ
ฮ้อนๆบัดนี้อยู่จั่งใดบัดนี้พัดลมมีบ่นี่
นี่พัดลมก็มีอยู่
โอ
แต่ว่าบ่ฮอดเที่ยงคืนดี
้ บ่ เอา
ลูกซื้อให้แล้วบ่ฮอดเที่ยงคืนอันมัน
งวดนี้ล่ะฟันเลขวิ่งตัวเดียวก็สุดยอดทนตัว
บ่มีอันมอเตอร์แม่นางมีแต่โซลาร์เซลล์ซื่อๆแม่นบ่
ค่ะ เนาะ
ชาร์จโทรศัพท์ก็บ่เข้า
เอาบัดนี้อั่นให้พ่อ FC แหน่คุณแม่นาง
จ้าเอาคือเก่าล่ะ
คือเก่าอันไหนคือเก่าล่ะ
ผู้ใด
ให้ FC
อัน โชคดีเด้อทุกๆคน เปิดบ่กล้อง
เปิดค่ะ
โชคดีเด้อทุกๆคนเงินไหลนองทองไหลมาบัดนี้เข้าเส้นทางเด้อเด้อรับโชคงามๆจ้า
มาเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ ดังโป้งเปียงคือเก่าเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่นางหลายๆค่ะที่ให้แนวทางเนาะค่ะ
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าโชคดีทุกคนเด้อค่ะเด้
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ พิจารณาเอาว่าตัวใดของแม่ปล่อยไปก็ให้พากันดึงมาใส่เอา